สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวของความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support เข้ามาแชร์นะคะ ให้กันและกันในช่องนี้ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน แล้วก็มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ บางทีบางครั้งสอดแทรก guideline แล้วก็แชร์ประสบการณ์โดยตรงส่วนตัวเข้าไปด้วย อยากให้ทุกคนได้เชื่อว่าพลังบางอย่างหรือเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่คาดคิดคาดฝัน มันอาจจะเกิดขึ้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเกิดขึ้นกับเราไหม หรือว่านำไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตของตัวเราเอง พัฒนาตัวเราเองให้มากขึ้น บางท่านต้องพัฒนาจิตวิญญาณ บางท่านได้ เกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบจากจิตวิญญาณตัวเราเอง เราสามารถที่จะพัฒนาเรียนรู้อะไรดีๆใหม่ๆได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีพลังดีๆ แล้วก็ตัดสิ่งลบๆออกไปที่ทำให้เรากังวลใจนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ แหมนะคะ จุกเลยทีเดียวนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณแบบจุกๆในหัวใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครนะ และถ้าอยากที่จะรู้อะไรมากกว่านี้ ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ guideline ทางออกนะคะ แล้วก็ อะไรต่างๆในชีวิต ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน มันจะมีไกด์อะไรยังไง แอดไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย พี่คะส่วนตัวเปิดรับแล้วก็เพิ่มเป็น 1 2 3 แบบที่คุณต้องการ เลือกแบบที่ต้องการ ทักแชทเข้ามาแล้วก็จองคิวได้เลยนะคะ ส่วน support ทางช่องคลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ เป็น สนับสนุนช่องเวลาไลฟ์สดก็จะมาพูดคุยแล้วก็จับพลังงานให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่า ใครนะคะ กำลังคิดถึงคุณแบบจุกๆนะคะ ในหัวใจนะคะ มาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนก่อนนะ ใครกำลังคิดถึงคุณแบบจุกๆในหัวใจคะ ออกมาแล้วนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่นิ่ง ดูไม่หือไม่อือ ดูมีเป้าหมายไปทางเดียวกันกับคุณ เคยเหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะ ได้รู้จักกันแล้วแหละ นะคะ เหมือนกับคนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่และนิ่งมาก เป็นอัศวินเหรียญผู้มั่นคง มีเหตุและผล ดูนิ่ง ดูไม่หือ ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่มีความมั่นคง ความสัมพันธ์ในระยะยาว หรือว่าคุณกับเขาเคยคุยเรื่องของอนาคตกันไว้หรือเปล่าก่อนหน้านี้ ออกมาแล้ว The Hierophant แล้วก็ The Emperor แน่นอนนะคะ ไม่นิ่งได้ยังไงเป็น The Emperor ขณะนี้ ตัวตนของเขาเป็นผู้นำนะคะ ระดับผู้นำขึ้นไป พ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่มีลูกติดแล้ว เป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยในเรื่องของ ความสัมพันธ์แบบจริงจัง หรือว่าการแต่งงาน หรือว่าคุยกันเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ ชัดเจนในความสัมพันธ์ ว่าจะเอายังไง จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของ The Emperor จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อยู่บนบัลลังก์นะคะ ชอบควบคุม ชอบ control นะคะ นิ่งเพื่อสงบสยบทุกอย่าง เก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะคะ บางทีบางครั้งขี้หึงคุณ ขี้น้อยใจคุณ เขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรออกมานะคะ มากมาย แล้วก็ อาจจะมีลูกติดด้วยนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย อาจจะโสดมานานนะคะ ใช้ชีวิตสันโดษ มีภาระหน้าที่ต้องดูแล ต้องจัดการ เป็นคนอบอุ่น ดูเท่ ดูมีเสน่ห์ ดูอบอุ่นนะคะ ดูจิตใจดีนะคะ เวลาที่คุณอยู่ใกล้ คุณอาจจะรู้สึกว่า โห ผู้ชายคนนี้ทำไมดูดีจัง ทำไมรู้สึกอบอุ่นจัง อยู่ใกล้แล้วมีความสุข แต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้ ห่างกันออกไป ทิ้งห่างกันออกไป เขามีความเป็นผู้ใหญ่แหละ ทำอะไรที่เข้าใจสัจธรรม เข้าใจความเป็นไปนะคะ คือเข้าใจโลก เข้าใจมนุษย์ เขาดูคุณออกนะคะ เขาดูทุกสิ่งทุกอย่างออก เขาอาจจะเป็นคนมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย มีฐานะดี มีหน้าที่การงานการเงินที่ดีนะคะ ถึงเขาไม่ได้เป็นระดับขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดี10เหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒิพลังงาน power ที่สูงกว่าทางสังคมนะคะ และก็อย่างแน่นอนเขากับคุณอาจจะเคยคุยเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ชีวิตกันไว้ หรือคุณกับเขามีประเด็นการห่างกันไป แล้วก็ มีประเด็นห่างกันไป หรือว่าเกิดเรื่องอะไรที่มันกระทันหันเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่ามีความคิดถึงความไม่สบายใจอึดอัด ที่อยากที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดี 10 เหรียญความมั่นคง ความสัมพันธ์แบบ ระยะยาวแบบผู้ใหญ่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ ตัวตนของคุณเป็นราชินีไม้เท้าธาตุไฟ คุณกับเขาอาจจะไฟกับไฟเหมือนกันก็ได้ หรือคุณกับเขามีบุคลิกภาพที่เหมือนกัน มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนใจร้อนนะคะ ราชินีไม้เท้า ใจร้อนใช้เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก บางทีก็ดูเหมือนไม่แคร์คนรอบข้างนะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ทำงานเก่ง คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ แต่มันอาจจะมีที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัดจบออกไปกระทันหัน ปล่อยละวางกระทันหันนะคะ เพราะคุณกับเขาอาจจะคุยกันเรื่องความ ไม่ชัดเจนอะไร ที่ไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้ความชัดเจนกันนั่นเองนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่เลย เขาอยากประนีประนอมพูดคุยในความสัมพันธ์กับคุณ อยากให้คุณกับเขาพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้จนถึงเป็นคู่ชีวิตนะคะ สิ่งที่คุยไว้ก็อยากให้มันเป็นไปแบบนั้น ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่แบบดูนิ่งๆอะนะคะ The Emperor ดูนิ่งๆ ดูไม่หือไม่อืออะไร แต่เขารักจริง รักคือรักใช่คือใช่ ก็จะนิ่งแล้วก็เงียบสงบมากๆ คือด้วยความที่แบบต้องมีอะไรจัดการเยอะแยะมากมายหรือเปล่า ธุรกิจหน้าที่การงานหรือความคิดนะคะ เขาเหมือนกับว่าให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไป เติบโตเหมือนต้นองุ่นอะไรแบบนี้นะคะ หล่อเลี้ยงความรู้สึกกันไปนะคะ เขาอาจจะดูติดนะคะ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ธาตุดิน ราชาเหรียญธาตุดินค่ะ King of Pentacles นะคะ กำลังจะบอกว่าติส หรือว่ามีโลกส่วนตัวสูง หรือว่าเป็นโสดสันโดษมานาน เข้าใจธรรมชาติ เป็นคนวัตถุนิยม จะพูดอะไรทำอะไรก็ต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ด้วยการกระทำทั้งหมดทั้งมวลต้องมีหลักฐานนะคะ เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ตัวเองคนคนนี้นะคะ ชอบธรรมชาติ ชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆกับตัวเอง ขวนขวายค้นคว้าอะไรด้วยตัวเอง ปลูกต้นไม้รักสัตว์นะคะ เป็นคนที่สมถะชิลๆสบายๆ อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี แต่ก็แต่งตัวชิลๆสบายๆ บางทีดูไม่รู้ด้วยว่าเป็นคนที่มีฐานะนะคะ อาจจะมีอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ ออกมาแล้วนะคะ10 ดาบ เกิดขึ้นเด็กถือเหรียญ8 ดาบนะคะ เขาเป็นคนแต่งตัวทันสมัยนะคะ friendly ขี้เล่นน่ารัก แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูง อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบ nerd nerd ติดๆอย่างที่บอก รักศิลปะ ชอบศิลปะ ชอบงาน art อะไรแบบนี้ ชอบคิดชอบอะไร เขามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานหรือว่าอะไรประมาณนี้ ชอบความคิดสร้างสรรค์ ชอบ create นู่นนี่นั่นนะคะ อะไรแบบนี้เขารู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี เขารู้ว่าอะไรสวย อะไรไม่สวย เหมือนกับว่างานและ detail ของเขานะคะ 6 ไม้เท้า แล้วก็ 8 ดาบ ยังคงอยากกลับมาพบเจอกับคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข เขาต้องมีความอีโก้ มีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็ดู show off ดูขี้เก๊ก ดูมีเป็นคนที่ดูมีแบบเหมือนจะทำอะไรก็ต้องดูแบบไม่ให้ขายหน้า จะกลับมาต้องทำให้คุณภูมิใจ อยากที่จะชนะหัวใจของคุณเหมือนกัน อยากที่จะมีเรื่องราววันเวลาดีๆกับคุณนะคะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ อยากกลับมาพูดคุยประนีประนอมในความสัมพันธ์กันนะคะ อยากเป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวอีกครั้งนะคะ หรือเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไปจนถึงขั้นการแต่งงานสร้างครอบครัวบั้นปลายชีวิต เพราะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาบางท่านอาจจะนิ่งๆอยู่ตรงนี้นิ่งกันไปห่างกันไปเฉยๆ แต่ keep in touch กันอยู่นะคะ คุยอาจจะแบบห่างนิ่งไม่นานนะคะ บางท่านอาจจะนานแล้วหลายเดือนอะไรแบบนี้ อยากที่จะแบบ ได้แต่ส่องได้แต่มองแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ9เหรียญตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินเป็นคนเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์เก่งฉลาดแล้วก็มีความสามารถ ฉลาดว่าจะต้องทำยังไงฉลาดที่จะรู้ยังไงแต่บางทีบางครั้ง energy ของเขาเข้ามามันทำให้คุณอาจจะอ่านเขาไม่ออกนะคะ สิ่งที่คุณขาดคือครอบครัวที่ ชีวิตที่มั่นคงแล้วก็มั่งคั่งหรือว่ารักแท้ความรักนั่นเองนะคะ The Magician นะคะ เขาเป็นคนมี ฉลาดแล้วก็มีพรสวรรค์ นะคะ ฉลาดมีพรสวรรค์เก่งแล้วก็มีความสามารถธาตุดินน้ำลมไฟออกมาครบเลยทีเดียวนะคะ เขารู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องทำยังไงจะต้องใช้ยังไงจะเข้าหาคุณยังไงจะทิ้งห่างความสัมพันธ์ยังไงแปดไม้เท้าคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวราชินีดาบ คุณอาจจะตัดจบจากเขามานะคะหรือว่ามันเกิดเรื่องกระทันหันคุณอาจจะ เคลียร์ตัวเองแล้วส่งข้อความไปแล้วพูดแล้วเขาอ่านแต่เขาไม่ตอบหรืออะไรยังไงหรือว่ายังไม่อ่านยังไงก็ขอให้เป็นจังหวะชีวิตละกันเพราะคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างกระทันหันนั่นเองเพราะความรู้สึกของเขายังคงคิดถึงคุณอยู่เขาก็ยังวุ่นวายอยู่กับงานของเขาอยู่ที่เดิมของเขาทำนู่นทำนี่ไปนะคะด้วยความที่มี ความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเหตุผล ถ้าคุณไม่ได้ ถ้าคุณยังมีคอนแทคกับเขาเขาก็ต้องส่องคุณแน่นอนค่ะ นะคะนี่คือ เห็นทุกประเด็นทั้งประเด็นที่ดราม่ากัน ประเด็นที่เกิดอะไรกระทันหันประเด็นที่รู้สึกว่าอึดอัดอยู่ๆก็นิ่งกันไปเงียบกันไปหรือว่าประเด็นที่ คุยกันไม่เข้าใจหรือการสื่อสารทำให้รู้สึกอึดอัดไปห่างไปหรือประเด็นที่มีความขัดแย้งกันมากๆต้องแบบประนีประนอมและพูดคุยกันนะคะอีกครั้งหนึ่งหรือเรื่องราวที่มันกระทันหันเกิดขึ้นหรือบางทีติดกับอุปสรรคนะคะบางท่านติดกับอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะก็เป็นทุกประเด็นเลยและนี่คือ ใครกำลังคิดถึงคุณแบบจุกๆในหัวใจนะคะไม่คิดถึงได้ยังไงล่ะนะคะคุณสวยแล้วก็ดูดีขนาดนี้คุณผู้ชายก็ดูดีมีเอกลักษณ์ของตัวเองขนาดนี้แต่ความสัมพันธ์น่ะมันจะต้อง ค่อยๆเรียนรู้กันไปเราจะต้องเปิดใจด้วย นะคะเปิดใจเราด้วย คุยในส่วนที่แบบมันมีบางอย่างที่ต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้แต่มันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างปิดไว้ก่อนเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงแล้วเราจะความสัมพันธ์มันจะได้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีถ้าเรารู้สึกโฟกัสเข้าหาเขามากเกินไปส่งข้อความไปเยอะเกินไป แล้วเขาไม่ตอบสนองเราจะทำยังไงเรากลายเป็นความวิตกกังวลคิดมากไปเองร้อนรุ่มไปเองเพราะฉะนั้นเราต้องมีเหตุและผลให้มากๆมองให้ออกนะคะว่า มองมุมมองกับเขาเวลาที่เรียนรู้ความสัมพันธ์กันแบบสไตล์เพื่อนหรือคนรู้จักหรือว่าคนหนึ่งที่เข้ามาให้เราได้เรียนรู้ธรรมชาติของเขา สมมติเรามีเพื่อนอยู่3คนนะคะ คนรู้จักอยู่3คน คนนี้เป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีเหตุและผลแล้วเรารู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้ว มอง3คนนี้ให้ออกว่าคนนี้เราต้องเข้าหายังไง คนนี้ต้องเข้าหายังไง คนนี้ต้องเข้าหายังไง ถูกไหมคะ เพราะว่า แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์บางทีมันต้องใช้เวลา แล้วก็ความเข้าใจ แล้วก็จังหวะอะไรต่างๆ มากมายเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคน ได้เก็บไว้เป็นอะไรดีๆ แล้วก็ ค่อยเรียนรู้ความสัมพันธ์ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ บางทีบางครั้งอาจจะได้คุยแหละ อาจจะได้กลับมาพูดคุยและติดต่อกัน หรือว่าได้เคลียร์อะไรที่มันอึดอัด ความคิดถึงมันจะได้หายไป อะไรจุกๆในหัวใจมันจะได้ออกมานะคะ แต่ก็ต้องใช้จังหวะแล้วก็วันเวลาเหมือนกันนะคะ นี่คือ topic ของเราวันนี้นะคะ ใครบางท่านอาจจะรู้สึกว่า โอ้โห ทำไมวันนี้รู้สึกคิดถึงมากเลยนะคะ บางทีบางท่านคิดถึงแล้วก็ได้แต่คอยส่องแล้วก็คอยหา บางทีบางท่านอาจจะรู้สึก กับใครบางคนในช่วงปลายสัปดาห์สุดสัปดาห์อาจจะเป็นวันนี้ที่คุณอาจจะรู้สึกสะท้อนความรู้สึกกับใครบางคนที่คิดถึงมาก รู้สึกมากเป็นพิเศษ นะคะ ก็หาเวลาอยู่กับตัวเองโฟกัสกับตัวเองเนาะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปนะคะ เพราะไม่มีทางที่เราจะต้องอยู่ แบบอึดอัดนี้ไปตลอด เดี๋ยวปัญหามันจะมีเรื่องของการคลี่คลาย การได้รู้ความจริง การได้เปิดอกเปิดใจคุยกัน นะคะ ทุกคนถ้าแบบเราพยายามแล้ว เราพยายามบางสิ่งบางอย่างแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการตอบกลับ ปล่อยระยะเวลาไปก่อนนะคะ เขาอาจจะยังไม่พร้อม แต่เราพร้อม เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แบบมีความขัดแย้งกัน อึดอัดซึ่งกันและกัน นะคะ เราก็ต้องรอจังหวะที่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของการจูน แล้วก็ความคิดถึงกันอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องดูไลฟ์สไตล์คู่ที่เราคุยว่าเขาเป็นยังไง ฉลาดไหม เฉลียวไหม มีความเป็นผู้นำแค่ไหน อายุเท่าไหร่ มีเป้าหมายอะไรในชีวิต และเราล่ะ เรามีแสดงพลังงานอะไรออกไปให้เขา ให้เขาคิดแบบไหน ให้เขารู้สึกกับเราแบบไหน ถ้าอยู่ๆเขานิ่งเขาเงียบไป เขาอึดอัดกับเราหรือเปล่า เราไปพุชเขามากเกินไปหรือเปล่า เราไปตามเขามากเกินไปหรือเปล่านะคะ บางทีการเดทกันในโลกของความเป็นจริงแล้ว เราจะต้องพอเดทแล้วกลับมาเราจะไปตามเขาติดๆเลยไม่ได้ เราต้องปล่อยมีขอบเขตของเรา ทิ้งระยะห่างของเราด้วยนะคะ ให้เราน่าค้นหานะ คุณผู้หญิงต้องทำตัวให้น่าค้นหา ลึกลับเข้าไว้ คุณผู้ชายก็มีบ้าง ก็ พอดีพองามนะคะ ก็ดูว่า มันควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึก ไม่รู้จะทำยังไง ก็ มีพี่คะส่วนตัวนะคะ ด้านล่าง 1 2 3 แบบ แอดไลน์ทักแชทเข้ามาปรึกษาปัญหาหัวใจ guideline ทางออกบางสิ่งบางอย่างได้เลยนะคะ แอดไลน์ทักแชทแล้วก็จองคิวได้เลยนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้กับ topic ของเรา เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ